สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เด็กๆมาพบกับคุณครูถุงเงินชำนาญกิจ คุณครูห้องอนุบาล2/8สีน้ำเงินนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วย ผีเสื้อแสนงาม ก่อนที่เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องผีเสื้อแสนงามนะคะ คุณครูถุงเงินก็มีเพลงสนุกสนุกที่น่าสนใจมาฝากเด็กๆค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังรับชมได้เลยค่ะ
ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว กระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว แขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนานวันและคืนเวียนผ่าน นอนนอนหลับสบาย เจ้าเลยเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย ลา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  กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานา ผีเสื้อจ๋าเจ้าสวยจังเลย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานา พี่เสื้อจ๋าเจ้าสวยจังเลย ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว กระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว แขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่าน นอนนอนหลับสบาย เจ้าเลยเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานา ผีเสื้อจ๋าเจ้าสวยจังเลย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานา ผีเสื้อจ๋าเจ้าสวยจังเลย
เป็นไงคะเด็กๆ ฟังเพลงจบแล้ว เด็กๆพอจะทราบไหมคะ ว่าผีเสื้อมีรูปร่างและลักษณะอย่างไร กินอะไรเป็นอาหาร มีประโยชน์และโทษอย่างไร และเกิดมาจากไหนนะคะ เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ ผีเสื้อมี2ประเภทนะคะ มีผีเสื้อกลางวัน ผีเสื้อกลางคืนนะคะ วงจรของผีเสื้อนะคะเด็กๆ ผีเสื้อเกิดจาก ตัวเต็มวัย นะคะ เป็นผีเสื้อที่บินแล้วนะคะลูก ผีเสื้อก็จะมีการผสมพันธุ์ แล้วก็จะวางไข่ ไว้บนใบไม้นะคะ ช่วงเวลา 3-5 วัน ไข่นั้นก็จะกลายเป็นตัวหนอนนะคะ พอใช้เวลาอีกประมาณ 15 วัน ตัวหนอนนั้นก็จะกลายเป็นดักแด้ค่ะ พอกลายเป็นดักแด้แล้วใช้เวลาอีกประมาณ 7-10 วัน ดักแด้ก็จะกลายเป็นผีเสื้อ ที่เป็นตัวเต็มวัย นะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่า ผีเสื้อกินอะไรเป็นอาหาร มีเสียงตอบมานะคะ ใช่แล้วค่ะ ผีเสื้อนะคะ กินใบไม้เป็นอาหารนะคะ กัดกินใบไม้ ลำต้นนะคะ เพื่อ ให้ตัวเองโตนะคะ พร้อมที่จะกลายเป็นผีเสื้อตัวเต็มวัย นะคะ ทีนี้นะคะเด็กๆคะ เด็กๆทราบไหมคะว่า ผีเสื้อมีประโยชน์และโทษนะคะ ประโยชน์ของผีเสื้อก็คือนะคะ ทำให้ธรรมชาติสวยงามนะคะลูก ช่วยในการผสมเกสร เมื่อมีประโยชน์แล้วนะคะ ผีเสื้อก็มีโทษเช่นกัน เด็กๆบางคนคิดว่า ผีเสื้อน่ะ สวยอย่างเดียวนะคะ โทษไม่มีนะคะ แต่เด็กๆเข้าใจผิดนะคะ โทษของผีเสื้อนะคะ ช่วงระยะที่ผีเสื้อเป็นตัวหนอนนะคะลูก ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่อันตราย เป็นตัวหนอนเด็กๆจะสังเกตเห็นว่า บนตัวหนอนนะคะ ก็จะมีขนเล็กๆนะคะ ขนเล็กๆตัวนี้นะคะ บางคนอาจจะแพ้นะคะลูก ถ้าเราไปสัมผัสมันเข้านะคะ แพ้เป็นผื่นแดง นะคะ เพราะฉะนั้น ในระยะนี้นะคะ ระยะที่เป็นตัวหนอนนี้ ถ้าเกิดว่าเด็กๆไปเจอนะคะ ไปเจอตัวหนอนที่อยู่ตามต้นไม้ใบไม้นะคะ เด็กๆต้องหลีกเลี่ยงนะคะ ไม่หยิบไม่จับมาเล่น นะคะ เพราะจะทำให้เด็กๆเกิดอันตรายได้นะคะ ศัตรูของผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อก็มีศัตรูนะคะ ศัตรูของผีเสื้อก็คือ สัตว์จำพวกนกนะคะ นกแมลงต่างๆนะคะ สัตว์จำพวกนี้นะคะ จะกินผีเสื้อเป็นอาหารค่ะ เด็กๆทราบแล้วนะคะ ว่าผีเสื้อเกิดมาอย่างไรนะคะ กินอะไรเป็นอาหาร มีประโยชน์และโทษอย่างไรนะคะ ศัตรูของผีเสื้อคืออะไร ที่สำคัญนะคะ ข้อสุดท้ายนี้ก็คือ เด็กบางคนคิดว่าคุณแม่คะ ผีเสื้อนี้เราจับมาเลี้ยงได้ไหมคะ จับมาเล่นได้ไหมคะ สัตว์นะคะ ผีเสื้อเป็นสัตว์ที่ต้องอาศัยอยู่ตามธรรมชาตินะคะ เพื่อให้สภาพแวดล้อมของเราดูสวยงามนะคะ เป็นสิ่งที่เด็กๆไม่ควรที่จะจับผีเสื้อมาเล่นนะคะ มาเลี้ยงไว้นะคะ หรือเอามาใส่ขวดโหลไว้นะคะ เพราะว่าเป็นการทรมานสัตว์นะคะ ต้องปล่อยให้เขาอยู่ตามธรรมชาติ เพื่อสร้างให้สิ่งแวดล้อมของเราดูสวยงาม ดูน่าอยู่นะคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องผีเสื้อจบไปแล้วนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ คุณครูก็ขอให้เด็กๆมีความสุข สุขภาพแข็งแรง รักษาสุขภาพของเราให้ห่างไกลจากโรคระบาด ไวรัสโคโรนาโควิด-19 นะคะ เด็กๆต้องหมั่นออกกำลังกายนะคะ โดยเฉพาะในช่วงเช้าๆนะคะ ถ้าเด็กๆออกมาตากแดดนะคะ วันละนิดเด็กๆจะได้รับวิตามินดีนะคะ เมื่อออกกำลังกายเสร็จแล้วเด็กๆต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่นะคะ ถ้าเด็กๆจำเป็นต้องออกจากบ้าน คุณครูก็ขอฝากให้เด็กๆสวมหน้ากากอนามัย พกเจลแอลกอฮอล์ติดตัวไว้นะคะ ท้ายสุดคุณครูถุงเงินอยากฝากให้เด็กๆนะคะ ทำใบงานนะคะ แล้วก็ส่งให้คุณครูของหนูได้ชื่นชมนะคะ ไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย